แม่ดอกอ้อ
ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองห้าหกแปด
อะไรมาให้ทีวีดู
จากดงวันจะส่องแสงถูกกิน จนสิ้นแรงแสงเรือน้อยนอนตามซอยโซโซ
น่าจะเป็นพี่เต่า
สิ้นสุดกันที น้องมีผัวไปนา แม่ดอกทอก็ว่า ให้ทางเพื่อทุนทุนแรง แม่ ใจลงที่จะจะจากดงระวังจะส่งแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเรือน้อยนอนตามซอยโซโซ อียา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 
กาฟิล ให้คนกับกาฟิล
นี่แค่รอบของบัตรธรรมดาบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคอย่าง
ถึงแล้ว สิบห้าสามสี่ ของวันที่ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกแปด
ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกแปด ไปเกาะกูดเป็นครั้งแรก สามวันสองคืน คนละ สี่พัน บาท พักโฮมสเตย์พร้อมอาหาร ทุกมื้อ
นี่มันมีที่เกาะนี่ มีบันไดขึ้นเว้ย
ขึ้นลงเรือลำบากมาก
เออ โอ้ย
สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด
โปรดเชิดถือข้างในใจดีดีกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาด ใครเมาขาดเอาไปค้าหากำไรหัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจใครซื้อไปถูกใจแถมโทรให้ สายยันสายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างในใจดีดีไม่มีเงินใจ
รับประทานอาหารเย็นที่ร้านแซ่บวันสองคนกับภรรยาภรรยา เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด รับประทานอาหารค่ำเอ้ยอาหารเที่ยงนี่ ที่ร้านต้องการริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรี ไปเที่ยวเมืองกาญ นั่งรถตู้ไปกัน ไปกินอะไรนะ ไปกินนกแก้วอ่ะเขาเรียกอะไร
อเมซอน
อเมซอน <laughs> โอเค
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยถ่ายรูปกันนู่นเลย อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด อุ้ย ทอดปลาหมึกเค็ม ลอยอีหลี กิโลละห้าร้อย วันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปด